สวัสดีค่ะ FC วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตรออกมาท้องทุ่งนานะคะ เพราะว่าคิดถึง FC อยากจะมาทักทาย FC ก็เลยมาพา FC มาชมทุ่งนานะคะ บรรยากาศข้าวกำลังสวยงามนะคะ FC ชมข้าวก่อนนะคะ เห็นไหมคะ FC บรรยากาศท้องทุ่งนา ข้าวกำลังงามเขียวชอุ่มนะคะ ไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ฝนตก ฝนตกทุกวัน ยังไม่ตก เพิ่งหายตก 3 วันนี้เองค่ะ ยังไม่ตก 3 วัน ย่าหน่อยก็เลยออกมาทุ่งนานะคะ พา FC มาดูทุ่งนานะคะ สวยงาม ข้าวกำลังแตกกอนะคะ ข้าวกำลังจะแตกกอนะคะ พา FC มาเที่ยวทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาก็สวยงามไปด้วยต้นข้าว พา FC มาดูท้องถิ่นชนบทนะคะ เผื่ออยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ วันนั้นที่ไปสับหน่อไม้ที่ไปกอหน่อไม้อยู่ทางนั้นนะคะ วันนั้นย่าหน่อยมาสับหน่อไม้อยู่ทางนั้นนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ข้าวเขียวงามแล้ว วันนั้นที่ไอ้มาหว่าน สับหน่อไม้ที่มาหว่านนะข้าวเป็น ตอนนี้สวยงามมากเลย เห็นไหมคะ FC พา FC มาชมข้าว บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ช่วงนี้เห็ดไม่ออก เพราะว่าฝนก็เลิกตกแล้ว 3 วัน เห็ดก็ไม่ออกแล้ว ช่วงนี้บรรยากาศก็น่าเดินนะคะ น่าชมบรรยากาศท้องทุ่งนา เห็นไหมคะ ช่วงนี้ประมาณ 4 โมงกว่านะคะ ย่าหน่อยก็ออกจากบ้านนะ อยู่บ้านก็พักผ่อนทั้งวัน ค่ำมาก็ออกมาหาชมธรรมชาติ ขาดธรรมชาติไม่ได้เลย ต้องมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ ข้าวกำลังสวยงาม พา FC มาชมนะคะ ดูอยู่แต่ในเมืองในตึกในรางก็เบื่อเนาะ FC พามาชมทุ่งเนาะ แล้วก็คิดถึง FC นะคะ ดูนาแปลงนี้ไร่ใหญ่ แปลงใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ นี่แปลงนี้จะแปลงใหญ่ นี่จะเป็นทำนาหว่าน แล้วก็จะ ตรงไหนมันว่างก็ไปซ้ำอีกนะคะ นี่หว่านแล้วมันก็จะเป็นห่างๆ อย่างนี้ ก็จะมาซ้ำอีกทีหนึ่ง แต่ช่วงนี้น้ำไม่มีก็ต้องงดก่อนนะคะ นี่ค่ะ FC พาเดินชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ นี่คือนาบ้านปู่สำนะคะ นี่ บ้านปู่สำออกจากบ้านในเมืองออกมาอีกประมาณ 12 กิโลนะคะ ก็เป็นบ้านปู่สำ ปู่สำก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาทุกวันนะคะ แต่ย่าหน่อยก็จะมาอาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าเฝ้าบ้านมาทุกวันไม่ได้นะคะ ก็จะแบ่งกันอยู่กันไปนะคะ มีอีกทางนี้ก็ใช่นะคะ นี่ นาหว่านก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ FC นาหว่านก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ วันนี้ย่าหน่อยได้นอนพักผ่อนทั้งวันนะคะ ค่ำมาก็จะออกมาเที่ยวทุ่ง ทักทาย FC คิดถึง FC มาก ไม่ได้ทักทายหลายวันแล้วนะคะ ดูแต่คลิปหลานกำลัง หลานมังกรมิเกลกำลังทานข้าวเก่งนะคะ กำลังกินข้าวเก่ง แล้วก็กำลังดื้อแสนซนนะคะ เห็นหลานๆมีความสุขย่าหน่อยก็มีความสุขด้วย อยู่กับย่านก ย่านกก็มีความเมตตากรุณาดูแลลูกหลานดี ย่าหน่อยก็ดีใจนะคะ นี่คือต้นยูคาที่ย่าหน่อยมาปลูกตอนนั้นนะคะนี่ วันนั้นย่าหน่อยมาแต่งกิ่งอยู่ นี่ ก็กำลังเริ่มออกต้นออก ต้นกำลังสวยงามนะคะ ต้นยูคา ถึงจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ไม่เป็นราคาเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันก็ปลูกแซมไปตามคันเทนานะคะ ไม่ได้ดูแลอะไรมากนักหรอก เพราะว่ามันเป็นพืชที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ ย่าหน่อยก็พา FC มาชม บรรยากาศทุ่งนาย่าหน่อยก็จะประมาณนี้ค่ะ ชนบทบ้านนอกบ้านนาเรามันก็เป็นธรรมชาตินะคะ ดูแล้วมีความสุข มีความสุขไม่วุ่นวายนะคะ ดูแล้วก็สบายตาสบายใจ ไม่ซีเรียสเนาะ ถึงจะเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยร่ำรวย ไม่ค่อยทำให้เราร่ำรวยอะไรมากนักหรอก แต่ว่าเราก็สบายใจ ได้มาชมได้มาดูแลการเจริญเติบโตของต้นไม้ ต้นข้าว ดูแล้วมีความสุขนะคะสำหรับย่าหน่อย แต่ว่าคนอื่นย่าหน่อยก็ไม่เข้าใจนะคะ พา FC มาดูบางครั้งบางโอกาสเนาะคลายเครียดนะคะ ดูแล้วมันว่างมันโล่งนะคะ FC คลิปนี้ย่าหน่อยก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ มาทักทาย FC แล้วก็คิดถึง FC นะคะ มาทักทายค่ะ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ